ธรรมชาติของจิตนั้น ถ้ารู้ไม่ทัน ว่าทั้งรู้ทัน และรู้ว่ารู้ไม่ทัน จะนำเรื่องทุกข์หรือสุขมาให้ จิตส่งออกไปเป็นทุกข์และสุข อย่าส่งจิตออกนอก ต่อให้ฝึกบังคับ ให้ฝึก10 ปี หรือฝึกทั้งชีวิต สามารถทำได้ไหม ไม่ให้ออกนอก หรือแม้นจะเข้าใน ต่อให้ฝึกบังคับ ให้ฝึก10 ปี หรือฝึกทั้งชีวิต สามารถทำได้ไหม ไม่ให้ออกนอก เพราะทั้งนอกและใน สุขและทุกข์ล้วนเป็นสังขาร มีเราพยายามให้ได้ ตามความอยากที่ยังมีเราบังคับอยู่ นั่นคือแดนเกิด มีเรา ยังไปเป็นตัวรู้ หรือสิ่งถูกรู้ เพราะยังเผลอไปเป็น ไม่ว่าง ผ่านสิ่งที่ไปรู้ ไปเห็น เหมือนเมฆหมอกและอาคันตุกะพยับแดด เขาก็ทำหน้าที่ของเขา ขันธ์ห้ามันก็ทำงานเอง ไม่มีเราไปสนใจ มันก็ทำงานเอง ธรรมชาติธาตุสี่ กาย จิต มันเป็นอนัตตา มันเป็นเช่นนั้น ท่องกันทุกวัน ว่ามันบังคับไม่ได้ ไม่ใช่เรา แต่ก็มีเรา พยายามพยายามบังคับ กำหนด สร้างรูปแบบไปตามใจตนเอง ไม่ได้ดังใจตนเอง หลงไปเป็นเจ้าของ มนุษย์จึงทุกขัง เพราะเห็น รู้ ได้ยิน เอามาคิด ล้วนหลงมายาที่ตนสร้างเอง หลงเอง ติดโซ่ตรวนเอง ธรรมชาติไม่เคยทำให้ใครทุกข์ มีแต่ความโง่และหลงผิด เข้าใจผิดว่า ทุกสิ่งเป็นเรา ของของเรา จึงมีโง่และฉลาด มียากหรือง่าย แต่เดิมจริงแท้ไม่มีใครโง่หรือฉลาด ไม่มีทั้งผู้ถูกกระทำและโดนกระทำ ไม่มีทั้งทางเดินและผู้เดินทาง ไม่ได้พักหรือเพลียน วางผู้กระทำใดๆ เพียงเห็นไปตรงๆ เมื่อความคิดหรืออาการต่างเกิดขึ้น มันจะนำไปสู่อีกความคิดหนึ่ง แล้วก็ไปสู่อีกความคิดหนึ่ง เรื่อยไป ไม่มีจุดจบ มันคือสายโซ่แห่งความคิด ที่ลวงเรามาจนหาจุดเริ่มต้นไม่ได้ หากเราไม่ตัดหรือผ่านห่วงโซ่ ความคิดนี้มันก็จะลวงล่อเราต่อไปอีก ในอดีตสู่อนาคต หลายภพหลายชาติ ให้มีตัวในปัจจุบัน ความหลง ความโกรธ ความโลภ ความดี ไม่ดี ทุกอาการก็เหมือนความคิดอื่นๆ หรือความรู้สึกทั้งหลาย ไม่มีตัวตน ไม่มีการดำรงอยู่จริง ไม่มีแม้แต่ตำแหน่งที่ตั้งชัดเจน ในกาย ในคำพูด หรือในจิตใจ มันเหมือนเสียงลมในพื้นที่ว่าง จริงๆแล้วมันว่าง แต่มีเราเมื่อไหร่ ความเป็นเรา จริตนิสัย ความรู้ มันมีมวลหนักทันที มิอาจให้สิ่งต่างๆบรรลุผ่าน มัวแต่คิดหรือพิจารณา ใช้เหตุผล ความหมาย จนมีตัวเอง ติดในห้วงแห่งวัฏฏะ แท้จริง ผ่านมา ผ่านไปเองตลอด หายตัวในสิ ยอมก็ไร้ หยุดเติมความหมายให้แก่จิต จิตจะคลายความเป็นจิตเอง ความรู้แบบโลกโลก ต้องการความเข้าใจ เหตุผล แต่ธรรมะ ปรมัตถ์หลุดพ้นไปจากความเข้าใจ หรือไม่เข้าใจ ไม่มีเปลือกและแก่น ไม่ต้องการเหตุผล เห็นความคิดเอง ไม่ใช่เราคิด และก็ไม่ใช่ห้ามไม่ให้คิด เราทั้งหลาย ล้วนติดอยู่ในกับดักความคิด ไม่มีความคิดใด ที่จะช่วยให้เราออกจากความคิดได้ ยิ่งทำยิ่งติด หลงสร้างสมมติจากความคิด แต่ไปติดสิ่งที่ตนสร้างมาแทน แม้เธอ จะมองเห็นสิ่งใดปรากฏอยู่ ทั้งภายนอกและภายในก็ตาม กลับรู้ชัดว่าการเห็นทั้งหมดนั้น ถูกสร้างขึ้นในจิตใจเธอเอง จิตคือผู้สร้างทุกประสบการณ์รับรู้นั้น ความคิดทั้งหลาย จะดับมอดลงไปเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของดวงตาเห็นธรรม ธรรมที่ไม่มีธรรม ไม่ยากหรือง่าย ไม่เกี่ยวกับโง่และฉลาด สิ่งที่เธอคิดว่าเกี่ยว หรือข้ออ้างของเธอเองนั่นแหละ จะเป็นสิ่งขวางกั้นเธอเอง หมื่นปีเท่ากับหนึ่งขณะจิต หมื่นปีเท่ากับหนึ่งขณะจิต หมายความว่า ชั่วความคิดหนึ่ง ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่สั้นไม่ยาว จึงไม่มีความแตกต่าง ระหว่าง ชั่วขณะจิตกับระยะเวลา นานหมื่นปี ดังนั้นจึงกล่าวว่า หมื่นปีเท่ากับ หนึ่งขณะจิต หนึ่งขณะจิตเท่ากับหมื่นปี คำว่าหมื่นปีนั้นเป็นอุปมา หมายถึงช่วงเวลาอันยาวนาน ราวกับไม่มีที่สิ้นสุด แต่ในความหลงไปเป็นอะไรอะไร มีตัวตนในปัจจุบัน แม้วันเดียว หรือหมื่นปี มีค่าเท่ากัน จะมีค่าไร้ค่า มันเป็นความหลง ที่เป็นขณะขณะสืบต่อไป ตามแรงกระแส แห่งพลังงาน และความคิด มีเท่าแวบเดียว ภาพก็คือภาพ ลองมองดูรูปใดรูปหนึ่ง ภาพ ไม่เคยบอกอะไร แต่มีเสียงในหัว คอยบอกและพาก ธรรมะที่ไม่ใช่ทั้งตัวอักษร รูปภาพ คำคม ความคิด สมมุติ ซ้อนอยู่กับสิ่งที่มีและไม่มี ก็ปรากฏอยู่ แต่ส่วนใหญ่จะเห็นแค่สมมุติ แล้วหลงสมมุติ ก็แค่รูปภาพ คำคม ความคิด การสมมุติ บังวิมุตติ ธรรมะที่อาจารย์ลง โยมบางคนอ่านไม่เข้าใจ ก็เพราะที่โยมเข้าใจ หรือไม่เข้าใจนั่นแหละ บัง ให้อ่านแบบไม่เอาความเข้าใจ จึงไม่เอาแม้นความเข้าใจ ก่อให้เกิดปัญญา แต่ปัญญาที่ชี้ไม่ใช่สิ่งที่เขียนนะ และให้จำนะ หากเรายึดในสิ่งที่เราคิดว่าถูก มันก็ถูกเฉพาะด้านเดียวของเรา ผ่านกับสิ่งที่คิดว่า เห็นว่า รู้ว่า เป็นการคลายอุปทานเอง ธรรมชาติไม่ต้องอธิบายเป็นตัวอักษร ใช้ใจและความรู้สึกไปสัมผัส มันก็บ่งบอกสถานะของมันเองอยู่แล้ว ดังเช่น ธรรมชาติของจิต ยิ่งอธิบาย ยิ่งขยายความ มันก็เป็นเพียงมโนคติ เจตคติของมนุษย์ อุดมคติ และอคติ เช่นนั้นเอง ถ้าไม่เห็นสิ่งนี้ รู้จักมัน สิ่งนี้พาเราไปเกิดไปตาย มานับชาติไม่ถ้วน ถ้าไม่เห็นนายผู้ปลูกเรือน ภพชาติก็ไม่มีวันจบสิ้น เราต่างก็เป็นคนแปลกหน้าที่เคยรู้จัก การหล่นหายไปตามอนิจจัง อนัตตา มันเป็นเรื่องธรรมดาของทุกๆความสัมพันธ์ ธรรมชาติสรรสร้างไว้อย่างนั้น ถ้าไม่มีรูปและนาม คือขันธ์ห้านี้จะใช้สิ่งใดเล่าเรียนรู้ และรูปและนาม คือขันธ์ห้านี้ ก็เป็นที่อยู่ คอก ขัง เป็นสังสารวัฏของเธอ ผ่านหรือรู้ ยึด โลกและธรรม ไม่ใช่ปฏิเสธ หรือยอมรับ มีแค่อาศัยใช้ เป็นทางผ่าน ผ่านไม่ได้จริงจังเกินไป มีหลายมิติชั้นภูมิรออยู่ ก็จากตอนที่เธอมีชีวิต มีอุปทานหลงสมมุติที่สร้าง แล้วเข้าไปยึดว่าจริง ไม่ใช่การฝึกให้มาก ให้มี หรือเพียร แต่เป็นการเห็นความจริง จึงคลายจากความยึดถือเอง อันตรายของผู้อยู่ในสังสารวัฏ คือผู้คิดว่าจบแล้วและไม่จบ คิดว่าว่าง คิดว่าไม่ว่าง แต่ผู้พ้นจากสังสารวัฏ อิสระจากสิ่งที่คิดได้ ว่างไม่ว่าง จบไม่จบ ก็ไม่ต้องการอิสระ รูปนี้นามนี้ได้ ทุกๆสภาวะอารมณ์ ความคิดที่ผ่านมา มันย่อมผ่านไปเอง จริงๆก็ไม่บอกว่าสุขหรือทุกข์ มันอยู่ที่ว่าเธอเห็นสิ่งเหล่านี้ ถ้าเธอไม่ย้ำว่าเป็นเธอ เธอก็หายไป จะมีอะไรนอกจากเธอ หลงยึดเอง ธรรมะมันอยู่ตรงหน้าเรา เพียงเราตีความผิดพลาดนิดเดียว เราก็เลยลงไปภพภูมิต่างๆ นับไม่ถ้วน ธรรมะไม่มีอะไร อยู่ตรงหน้าเราก็คือความว่าง มิใช่คิดว่าว่างนะ แต่ว่างจากความหมายว่า ว่างเมื่อไหร่ แค่คิดจะตีความ จะถูกทิฏฐิความเห็น ความคิด มักจะเข้าข้างตนเองเสมอ แต่เมื่อไหร่ ความเห็นมี เหมือนไม่มี จึงไม่มีทิฏฐิครอบงำ จึงเป็นสักแต่ว่าคิด สักแต่ว่ากระทำ ธรรมะมีไม่มาก ไอ้ที่คิดเองเออเองนั้นไม่ใช่ธรรมะ แต่ที่มองไม่เห็นไม่ใช่ความคิด สิ่งนั้นก็มีอยู่ นั้นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา แม้แต่ความคิดว่า บรรลุแล้ว ในวัดเซนแห่งหนึ่ง ลูกศิษย์ที่เพิ่งออกจากสมาธิ รีบวิ่งมาหาอาจารย์ แล้วตะโกนว่า ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว ผมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ผมคือทุกอย่าง และผมก็ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างด้วย อาจารย์เอาไม้เคาะหัวลูกศิษย์เต็มแรง โอ้ย อาจารย์ตีผมทำไม ผมเจ็บนะ อ๋อ แล้วใครกันนะที่เจ็บ ใครเล่า บรรลุ อาจารย์ถามกลับ